เคครับท่านผู้ชมอยู่กับช่อง IngJueDGT Gaming นะฮะ วันนี้มีของมาส่ง เท่านี้ ลองเดาซิว่าเป็นอะไร ผมให้เดาเกี่ยวกับเกมแน่นอน เพราะว่าช่องผมเป็นเกี่ยวกับเกมนะ ก็อันนี้จะเห็นอยู่แล้วตากล้องนะครับ ตากล้องผม เนี่ย อ่านได้เลยฮะ T300RS GT นะฮะ เป็นพวงมาลัย Thrustmaster นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวด้วย แล้วก็แกะกล่องนะ พร้อมยัง อ่ะพร้อม พร้อม อย่าลืมกด like กด share กด subcribe นะฮะ แล้วผมจะเริ่มเลย กดยัง อ่ะ3 2 1เริ่มแล้วกัน คัตเตอร์นะฮะ แกะวะ ผมเป็นเด็กอาจจะแกะกล่องไม่เก่งเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยสั่งของ เนี่ยมือซ้ายเลยเนี่ยโอเคครับ โอเคทำไมวะเดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมกันเลย เราก็จะเห็นพร้อมกัน ที่ผมไม่ได้ลงคลิปอะก่อนหน้านี้คือผมรอเจ้านี่ตัวเดียวเลย เอาจริงๆนะ ร้านนี้ดีมาก เดี๋ยวผมจะ insert มาให้ ตรงนี้ ร้านนี้ดีมาก สั่งเมื่อวานได้ของวันนี้เลย อ่ะมา นี่ ยัง โอ้ยติด ของสภาพดีนะมือหนึ่ง เนี่ยในกล่องเขาจะบอกว่าเป็น T300RS GT Edition ใช้ตั้งแต่ 220 โวลต์ ถึง 240 โวลต์นะฮะ อ่ะ เราก็จะแกะกล่องกันเลย โอเค ท่านผู้ชมเราก็เอาออกมาจนได้นะ ใช้เวลาไป 5 ชั่วโมง ทุย เนี่ย ดูรูปร่างของมัน ใช้ได้กับ PS4 PS3 เอาจริงๆ PS5 ก็ใช้ได้ for age 16 ปี แต่ผม 13 โอเคไม่เป็นไร ซึ่ง อันนี้เป็นระบบ Direct Belt นะ คือตัวเก่าผมเป็น T150 ก็จะเป็นกึ่ง belt กับกึ่งเฟือง ก็คือตัวนี้มันดีกว่าเห็นๆเลยครับ นี่เราก็จะมาเปิดกล่องกันเลย เดี๋ยวกล่องขาด เราทำการเปิดออกมานะ เปิดออกมาเราก็จะเจอแผ่นพลาสติก โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอรับทุย แกะ นี่เปิดออกมาก็เราก็จะเจอตัวพวงมาลัยเลยนะฮะ ซึ่งจะมีโฟมมาให้ โฟมตัวนี้โยนทิ้งไป นี่ฮะ เราแกะออกมาเราก็จะเจอกับพวงมาลัยที่เป็นระบบ Quick Release ของ Thrustmaster นะฮะ เราก็แกะกันเลย นี่ สวยงามฮะ ใครสนใจสามารถติดต่อทาง นี่ แต่เขาเหลือตัวเดียวสงสัยตอนนี้หมดนะครับ นี่ฮะ ปุ่ม อันนี้ไม่ใช่แต่นะ นี่ ได้ยินไหม โอเคท่านผู้ชม ก็คือตัวนี้เป็น sequential ไม่ใช่ paddle shift โอเคฮะ เนี่ยฮะ แล้วตัวนี้มันจะมีตัวเชื่อม เข้าตัวฐาน อ่ะ ตอนนี้เราเก็บไว้ก่อน ชั้นต่อไปเราก็จะมี ตัวติด ตัวหมุนล็อกกับโต๊ะนะฮะ อันนี้ก็เก็บก่อน ตัวนี้เป็นตัวยันเบรก เนี่ย ตัวยันเบรก แล้วก็ตัวนี้ก็มากับ สายไฟ หรืออะแดปเตอร์วะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อะแดปเตอร์ ไม่มีตัว เป็น 220 ถึง 240 โวลต์นะฮะ ชั้นแรกผ่านไปแล้ว มาดูกันที่ชั้น2ครับท่านผู้ชม ชั้น2เราก็จะมี แผ่นแนะนำ เป็นวิธีซึ่งผมจะไม่อ่านเพราะว่าผมดูมาแล้ว ดูมากันที่ ตัวที่หนักที่สุด เป็นฐานของมัน Direct Belt นะฮะ เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดู โอ้โห หนักมากท่านผู้ชม เราเก็บไว้ก่อน นี่ ตัวนี้มันก็จะมี น็อตมาให้ด้วย น็อตก็คือขัน quick เป็น quick release เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวกัน เราก็ทิ้งไป เดี๋ยวเราจะมาประกอบทีหลังฮะ นี่สามารถหมุนได้ ตัวนี้ก็เห็นไหมครับ มันจะตรงกับ ตัวพวงมาลัยเป๊ะเลย ตัวนี้ผมวางไว้ก่อน ตัวนี้เป็นตัวยึดนะฮะ ยึดกับโต๊ะ ใส่คู่กับตัวนี้นะผู้ชมเรามาถึงชิ้นต่อไปก็คือส่วนของเท้า หนักคลิป โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ก่อน ตัวนี้ก็จะเป็น paddle นะ คันเร่ง <laughs> คันเร่งเบรกคลัตช์ นะ ก็จะเหมือนตัว T150 เลยก็คือ TT150 เสียงหลงชิบหาย เป็น T3PA นะ ตัวเดียวกันเลยสวยหรูมือหนึ่ง แป้น GT นะ คือสวยมาก ตัวเนี้ยคือผมชอบเป็นพิเศษตรงที่มันลายไม่เหมือนตัวอื่น เนี่ยคันเร่งเบรกคลัตช์คือ เบรกจะใหญ่เป็นพิเศษ จะไม่เหมือน T150 มันไม่กระแทกด้วยว่ะ มันไม่ได้กระแทก โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะ รวมภาพมาทั้งหมดเลยนะ ตอนที่เราประกอบกันเสร็จ โอเค ชม มาครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมจะมารีวิวอีก แบบละเอียดอีกนิดนึง ก็คือตัวนี้มันจะเป็นยาง PVC ทั้งอันเลย นะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเหล็ก สามารถถอดมา mod ได้ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ mod นะ เพราะว่า รอดูก่อน รอดู ตัวนี้เป็นปุ่มเหมือน PlayStation นี่ มาตัวเนี้ยผมคิดว่าดูดีกว่า T150 แน่นอน เสียงมันดูแบบ ดูดีกว่า นะครับท่านผู้ชมเราก็ทำการเสียบเตรียมเทสนะฮะ ก็คือเราต้อง ลอง เสียบ USB เข้าเครื่องคอม ซึ่งเครื่องคอมผมอยู่ด้านข้าง อ่ะ ลืมเปิด พร้อมนะท่านผู้ชม หมุน หมุน เอาเฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ อยากเกิดอะไรขึ้น โอเคครับท่านผู้ชมเราก็มาอยู่ ในเกมแล้วนะ ก็คือ เราจะมา test เจ้าตัว T300RS GT นะ เราก็จะมาลอง drift เป็นอันดับแรกเลย ตอนนี้ผมใช้เป็นพวงมาลัย900 องศา นะ พวงมาลัย900 องศาก็จะประมาณนี้ เนี่ย ซึ่ง Force Feedback ของเขาอะทำได้ดีมาก นี่ หมุนรัว <laughs> ไม่ใช่รัวหรอก ไปเราก็ไปลอง test กับการ drift นี่ อุ้ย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 ผมพลาดว่ะ คือมือผมชนคีย์บอร์ดนะเดี๋ยวผมเลื่อนเก็บก่อน นี่
Ted
เนี่ย
Evelyn Mosby, you broke the broth.
ดี มาก หมุนเร็วใช้ได้เลยท่านผู้ชม
A broth is the most sacred bond between...
และ ข้อดีคือ
Okay, yeah, I get it.
อันนี้ ขำๆนะ
Are you aware that breaking a broth can have deadly,
คือเขามีแถบสี น้ำเงิน บอกศูนย์กลาง โดยที่เราไม่ต้องทำเอง
even fatal repercussions? Have you studied history, Ted?
แปลกๆเลย โอ้ย ชน
Extensively, but I'm a little shaky on fake history, so...
ผมยังไม่คล่องเท่าไหร่นะ
Tragic cost of a broken broth.
กับ 900 องศาเนี่ย เดี๋ยวสักพัก ผมสั่งเกียร์บล็อกกับเบรกมือไว้แล้วแหละ เดี๋ยวก็มา แต่ร้านนี้ดีนะครับ ก็คือ สั่งเมื่อวานได้วันนี้เลย อุ้ยกินยากกินยาก โอ้มือจะพองได้เลยนะท่านผู้ชม ถ้าไม่ใส่ถุงมืออะแบบผมน่ะ คือเราไม่ต้องช่วยสาวละ ไม่เหมือน T150 T150 ยังเร็วไม่พอสำหรับการเล่นพวงอะไรแบบว่า องศาเยอะๆ อุ้ยไม่เข้า อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตัดไปกับ circuit เลยว่ามันเป็นยังไงอ่ะท่านผู้ชมเราก็กลับมา กับ รถ circuit เอาใหม่ อ่ะท่านผู้ชมเราก็กลับมากับ สนาม circuit เป็นสนามช้างนะฮะ เราก็จะมาลอง T300 อุ้ย ผมลืมผมพูดเพลิน แล้วผมจะบอกความพิเศษด้วยก็คือ เบรกอะคือ หนักกว่า T150 มันหนักแบบแปลกๆนะทั้งที่แป้นมันเป็นรุ่นเดียวกัน P3PA อะไร T3PA อะ คือเหมือนกันเป๊ะเลย เปลี่ยนแค่หน้าแป้นมันไม่เหมือนกันเฉยๆคือดีนะท่านผู้ชม แรงต้านก็เยอะดี อุ้ยหมุน โอ้ย มันแรงจัดท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าพิทกันไปใหม่สักนิดนึง ว้าวว้าวจะหลุดอีกแล้ว พวงมาลัยผมไม่รู้นะ วัสดุเนี่ยคือดีคือเป็น ยางหมดเลย ข้างในน่าจะเป็นอลูมิเนียมเพราะว่ามันแข็งมาก จะหลุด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 หลุดอีกแล้ว อุ้ยดีดแรงเกิน ก็คือ เอาง่ายๆคือโคตรคุ้มซื้อตัวนี้มาคือจบ ดิฟได้ circuit ได้ ไม่มีปัญหา เลยแต่ว่าปัญหาคือตัวผมแหละที่เล่นไม่ได้เอง ดิฟมันเลยแหละท่านผู้ชม ถ้า mod เป็นพวงมาลัยรถจริงน่าจะ สนุกแล้วก็มันกว่านี้ โอเคท่านผู้ชมรถพัง เดี๋ยวเราไปเล่นในประเภทแรลลี่กัน
A few moments later.
อ่ะท่านผู้ชมผมมาละ ก็อันนี้นะผมไม่รู้ว่ามันใช่แรลลี่ไหม อันนี้ก็เป็นรถเคนบ็อก อ่ะ โอ้จริงจังผมยังชนไม่เป็นไรหรอก คือ มันได้ทุกแนวนะท่านผู้ชม แต่ว่า ดิฟเนี่ยโคตรเหมาะเลยมันหมุนเร็วทันใจ โอ้ยชน โอ้ย หักให้เองเฉย ซิกแซกฮะ โอ้ย ไม่ทัน ถ้าเป็นตัวเก่าผมเนี่ย คือมันจะชอบลั่น ก็คือเกลียว เหมือนเกลียวมันรูด รูด ไม่ใช่รูด เล่นคือคนละ feel กับ T150 อะ แต่มันก็ยากนะ โอ้ย ทำไมมันยากจังวะ โอ้ยปีนฟุตบาท เอ้ย ตายห่ะ ผมขอถามอย่างนึง อันนี้ผมอยากรู้ คือมันมีวิธีทำให้รถมันไม่สามารถพังได้ไหม คือผมต้องการมากเลย เพราะว่ามันมีรถคันนึงที่ผมเหยียบสุดไม่ได้ เหยียบสุดแล้วมันเครื่องพังตลอดนะ จบแล้วนะ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูรีวิวโดยรวมเลย โอเคนะครับ ก็คือ T300 เดี๋ยวผมจะรีวิวโดยรวมเลย รวดเดียวจบก็คือ เจ้าตัวเนี้ย เป็นระบบ Direct Belt ก็คือสายพาน 2 ตัวนะฮะ แล้วก็มอเตอร์ลูกประมาณนี้มั้ง น่าจะใช่เพราะว่าผมซื้ออีกอันนึงมา เป็นเหมือนอะไหล่มากกว่า ก็คือตัวพัง เนี่ยฮะ ก็จะมีโลโก้ Thrustmaster อยู่ตรงนี้ เนี่ย ปุ่มเป็นหนึบๆหน่อยๆ มีเสียงก๊อกแก๊กหน่อย เนี่ย ปุ่มตรงนี้ นุ่มดี <laughs> แล้วก็เนี่ยพวงมาลัยหมุนตีไวนะ จะมีปุ่ม L3 R3 แล้วก็ T300 เนี่ย แล้วก็ Thrustmaster อีกอันหนึ่ง Paddle Shift เป็นเหล็กนะ เสียงเพราะดี ให้ฟังเลยนะ แล้วก็จะมี เนี่ย ที่ศูนย์กลาง จะไม่เหมือนที่ 150 แล้วนะ อ่ะ เดี๋ยว ถ้าผมจะขายที่ 150 เนี่ย เดี๋ยวผมลงทางเพจผม ทางนี้เลย อินเสิร์ตบ่อยจังวะ <laughs> อ่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง IngJueDGT นะ เฮ้เฮ้เฮ้มาตลอดเลย อ่ะ แล้วก็ paddle นะฮะ paddle จะเป็นแนวแบบ TT หน่อย เป็น T3PA เหมือนกัน ของผมเนี่ย พังแล้ว ตั้ง4ลอกหมดเลย แป้น T3PA จะมีความพิเศษตรงนึง ของรุ่นนี้นะ ก็คือ เบรกใหญ่ เบรกแป้นใหญ่ แล้วก็ หนักด้วย หนักกว่าตัวเก่าเยอะนะฮะ คันเร่งคลัตช์ไม่แตกต่างกัน นะ ใคร อยากสนับสนุนนะฮะเข้าทางเพจได้นะ IngJueDGT ฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ถ้าใครชอบอย่าลืมกด like กด share กด subscribe และกดกระดิ่งนะ <laughs> ถ้าใครชอบอย่าลืมกด like กด share กด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อัปเดตสักนิดหน่อยละกันนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมเล่นมาสักพักหนึ่ง นิ้วผมลอกครับท่านผู้ชม คือมันหมุนแรงจน นิ้วพอง แล้วก็ลอก เรียบร้อย นิ้วชี้ผม
To speak, pussy you sour. Never giving credit where it's due, cause you don't like pussy in power. Venom.